ถนนนะ
ป้าคะนี่ใส่ออนซื้อ
ขณะนี้ไปเยี่ยมพี่น้อง
เราซื้อใส่ต้นไม้
นะครับ ที่บ้านสันปุศรี
อันนี้มันอะไร
ฮาเลลูยาฮาเลลูยา เรากำลังบันทึกภาพ
เรากำลังเข้าสู่ถิ่นทุรกันดาร ตามพระสัญญาของพระเจ้านะครับ
ขอพระเจ้าเปิดตาใจเปิดทางให้กับพวกเรา
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับโชเฟอร์ เป็นสุภาพสตรี <laughs> แล้วก็ทีมงานครับ โอ้โห
ตกหลุมค่ะตกหลุม
หัวสั่นหัวคอนหมดแล้ว
ตกหลุมค่ะ
ที่สั่นอย่างนี้นะครับ
ไม่ใช่หลุมพรางนะคะหลุมรัก รักพระเยซู
รักพระเยซูนะครับ
เราจะเดินในทางของพระเยซู
นี่ครับกลางทุ่งกลางนาเพื่อพี่น้องเราจะได้รับความรอด
ชื่นชมและยินดี
เอเมน
ชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา
เอเมน
จงชื่นชมยินดีในพระองค์เสมอไป
ฮาเลลูยา
จงชื่นชมยินดีในพระเจ้า อยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์พระเจ้าของเรา
อย่าให้ทุกข์ร้อนในสิ่งใด
ขอให้ทูลเรื่องราวต่อพระองค์ด้วยการอธิ
การสั่น
และการวิงวอนและขอบคุณอันนี้แหวกไปละ
เอาตรงไหนเนี่ย
สันติสุขของ
ใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วครับกำลังเข้าในหมู่บ้านครับหนทาง กำลังออกจากหมู่บ้าน
ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดียว
ในใครนะครับในใครนะครับ
ในองค์พระเยซูผู้เดียว
อาเมน เดี๋ยวไปเจอกันนะครับใน YouTube อาเมนแต่ยังไม่ถึงนะครับ
ทางนี้
สักครู่
เจอต้นอินทผลัมไปก่อน อินทผลัมในแผ่น
ถิ่นทุรกันดารก็ประกอบด้วยพระพรอันมากมายนะครับที่จะให้พี่น้อง เดินในเส้นทางของพี่น้อง
ยอดเลยความรักของพระเจ้าไปถึงถิ่นทุรกันดาร
อาเมน
พระเจ้าจะปลดปล่อยกอบกู้ประชากรของพระเจ้าที่ ทุกข์ยากลำบากในอยู่ในถิ่นทุรกันดารให้มาเข้าในแผ่นดินคานาอันแผ่นดินน้ำนมและน้ำผึ้งของพระเจ้า
อาเมน
ขอการปลดปล่อยและกอบกู้สำเร็จผลด้วยพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์นั้นในนามพระเยซูทรงนำทางเราทุกคน
มอเตอร์ไซค์วันก่อน
ครั้งนี้จะประสบผลสำเร็จสำเร็จดังที่พระองค์ทรงทำสำเร็จที่กางเขนนั้นขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ
การอธิษฐานการอวยพรของ
ผู้นำทางผู้ขับ
ห้างคณาซิตี้นู่นน่ะ ขายห้างคณาซิตี้หน่อย
โอ้โหนี่ครับ
ทหารของพระเจ้าขุนพลของพระเจ้าวันนี้จะไป
เราจะทานอาหารห้างนี้นะคะ
เตรียมใจจะรับใช้
เราจะทานอาหารบนห้างนี้
ร้านอาหารสุดแสนวิเศษครับข้างทาง
ความรักของพระเจ้ายิ่งใหญ่
อ๋อ
พระเจ้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาครับ
เลยหนู
โอเคนี่ครับเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นทางแล้วนะ
นี่ไงบ้าน
ขึ้นทางดีเราก็จะไปบุกเบิกนะครับขอพี่น้องอธิษฐานเผื่อหมู่บ้านนี้ครับบ้านสันปุศรี
โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาขอพระเจ้าปลดปล่อยประชากรของเรา
ครับที่เต็ม
บ้านสันสีนี้มีพวกผี
บ้านนี้
รูปเคารพมากมายขอพระเจ้า
เต็มไปด้วยพวกรูปเคารพนะครับ
ที่รูปเคารพต่างๆนั้นออกไปจากบ้านนี้
มัน ครอบคลุม
ที่
เข้าถึงหมู่บ้าน
ประชากรของเรา
มีหมอ
ที่เราจะได้รับความชอบธรรมบัดนี้พระเจ้าได้ส่งทูตสวรรค์ได้ส่งทหารของพระเจ้า มาจากพระองค์แล้วลูกเชื่อว่าการเยี่ยมเยียนวันนี้จะเกิดผลอย่างมากมายลูกขอฝากคำอธิษฐาน
สรรเสริญพระเจ้า
พูดของลูก ไว้ในพระองค์
เราก็จะถึงเป้าหมายนะครับในบ้านที่จะไปเยี่ยมพี่น้องเราที่เรามีจุดมุ่งหมาย
นามเยซูเป็นนาม พระผู้ช่วยให้รอด
เราโค้งอย่าง
โค้ง
โอ้นะครับขณะนี้ก็เลี้ยวขวา
นี่เขาน่าจะจอดรอเรานะว่าอยู่ตรงไหน
ตรงครับรู้ที่อยู่ครับรู้ทางอยู่ครับ
เดี๋ยวก็เจอละ
ขับไปเรื่อยๆขับไปซื่อๆครับ
มันนับยากจริงนะเพราะว่าต้อง ห้อยมุ่น
เมียงบ้างไทยบ้างครับปนกันไป ตามภาษาครับ
ตามพื้นเมือง
ตามพื้นเมืองครับพระเจ้าได้แบ่งให้เราพูด
พูดภาษาแปลก
ภาษาคนละอย่างกันแต่เราสื่อสารกันได้นะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพระเจ้าอวยพร
บ้านของ
ต่อครับ
นี่แหละคืองานของพระเจ้า ทำอย่างนี้พระเจ้า
มาแล้วนะครับมาแล้วครับ
ๆนี่แหละหลังคานี่แหละ ที่พักใจ
เราไม่เลยมาแล้วเหรอ
เลยมาแล้วครับกำลังกลับเลยครับ
พวกเราจะไปที่พักใจของเรานะครับ
ตอนนี้เรายังไม่พักนะ
อันนี้วินาทีสุดท้ายของเนื้อหนัง
เรายังไม่มาตรงนี้
เรามาเยี่ยมเยียนก่อน
เราก็มาเยี่ยมที่อยู่ของพวกมาร
ในอนาคต
ไปมา
ทุกคนจะต้องเจอสิ่งนี้หลุดไม่พ้นหนีไม่พ้น
นี่เป็นที่เผาบาป
อ้าวเมื่อกี้ก็โชเฟอร์นะครับ เลยบ้านพี่น้องมา <laughs> จากถิ่นทุรกันดารก็จะพาเข้าสู่แผ่นดินคนาอันนะครับ
พระเจ้าจะให้เตรียมใจไว้ครับ
พระเจ้าให้มาเที่ยวหนึ่งป้าย
อ๋อนี่ครับบ้านแดงๆนู่นนะครับ บ้านที่เห็นกระจกเนี่ยครับ กระจกตรงหน้าต่างเลยครับ
เพราะว่า
ถังขยะข้างหน้านะครับ
เพราะว่าผู้นำใส่แว่นตาบด
เลยไม่หันสี
เลยไม่เห็น
ไม่มีใครบอกเป้าหมาย
ตรงนี้แหละครับ อยู่บ้านหลังนี้ครับ ถอยรถไว้ข้างในก็ได้นะครับไม่เป็นไร
รถเย็นจอด
โอเคจะจอดไว้ข้างนอกหรือข้างในก็น่าจะดีกว่า
ดีกว่ามันมีร่มดีนะพี่แจง
เลี้ยวได้ไหม
ได้เดินหน้าเข้าได้
ถึงแล้วครับบ้านพี่น้อง กำลังจะถอยหลังเข้าไป
พระเจ้าฝึกให้เราใช้ก้น เดินหน้าเดินอะไรก็ได้
ต้องถอยหลังเข้านะครับเรียกรถจอดเถอะพี่น้อง
ไหนร่มไม่เห็นมีร่มเลย แดดมันไม่ขึ้น
โอเค
รถคันนั้นจอดรถมอเตอร์ไซค์จอดอ่ะจอดนี่แหละ
ตรงนี้ก็ได้นะครับถึงแล้วครับพี่น้องขอบคุณพระเจ้า โอ้โห โดดหนีกันหมดแล้วครับซาตาน อ้าวทีมงานลงรถแล้วครับ นำโดยคุณป้าหม่อมของเรา ไปเยี่ยมพี่น้อง
ฮะ ไม่อยู่เหรอ?